มาเสื้อคลุมผ่าหน้าลูกค้าเสื้อคลุมไหมพรมผ่าหน้านะคะ ช่วงนี้ติดสีพื้นมาด้วยเดี๋ยวพลอยมาเปิดให้ดูหน้าไลฟ์เลยแม่ว่ามันติดสีพื้นประมาณไหนลูกค้าโอเคไหมนะคะเดี๋ยวลองดูรีวิวนะราคาอยู่ที่ 3,990 เดี๋ยวให้น้องฟ้าขึ้นราคามาเลยก็ได้คอมเมนต์ราคามาเลยนะคะ เสื้อคลุมไหมพรมนะแม่เสื้อคลุมไหมพรมคาร์ดิแกนไหมพรมอันนี้จะไม่ใช่รุ่นตัวบางนะลูกค้านะคะแต่ก็จะไม่ใช่รุ่นบุขนเหมือนเดิมเพราะว่า sabuyorder มีไหมพรมทุกเลเวล <laughs> มีตั้งแต่บางอันนี้จะเรียกประมาณว่าหนาปานกลางเนาะหนาปานกลางแล้วก็จะมีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งก็คือหนาเลยหนาเลยของที่นี่ก็คือบุขนบุขนเหมือนสเวตเตอร์เมื่อกี้เลยค่ะพี่บุขนแบบนั้นเลยก็จะเป็นรุ่นหนาที่สุดเลยนะคะอยากได้ไหมพรมหนาแบบนี้ก็เรียกเป็นประมาณว่ามันหนาปานกลางก็ได้เนาะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวให้ดูรุ่นนี้ว่างานออกสีพื้นลวดลายประมาณไหนนะคะลูกค้าโอเคไหมราคาอยู่ที่ 3,990 บาทนะคะ
อุ้ยน่ารักมาก
3,990 ลูกค้า
น่ารักมาก
โอ้น่ารักงานจะออกไซส์ค่อนข้างดีนะ พลอยว่าออกไซส์ค่อนข้างดีไซส์กำลังขายไซส์วัยรุ่นมีสีพื้นออกก็คือเหมือนเมื่อกี้นี้เนาะสีพื้นเรียบๆไม่ได้มีลวดลายอะไรนะลูกค้าแล้วก็จะเป็น feel กระดุมหน้ารุ่นเนี้ยจะไม่เหมือนรุ่น 1,800 ถ้ารุ่น 1,800 ของเกาหลีงาน80โลอะค่ะพี่อุ๊ยอันนี้มีติดแบบว่าเหมือนเสื้อคลุม close นิดนึงนะเสื้อคลุม close นิดนึงตัวนี้ถ้ารุ่น 1,800 อ่ะมันจะเป็นออกทรง close ด้วยพี่ทรงตัวยาวอะค่ะทรงตัวยาวเลยรุ่น 1,800 ถ้าเกิดแบบว่าใครอยากได้ตัวสั้นมาเอารุ่นนี้ค่ะมาเอารุ่นนี้เลยลูกค้า มาเอารุ่นนี้เลยนะ อยากใส่ให้ดูอีก อุ๊ยกระดุมหลุดเดี๋ยวเอากระดุมใส่ให้ลูกค้าไปด้วยนะ <laughs> เผื่อลูกค้าเอาไปติดได้น่ารักแต่กระดุมหลุดอันนี้น่ารักอันนี้เป็นลายแบบสกอตสกอตนิดนึง
อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก
โอ้ย แม่ เอาไหม ราคาอยู่ที่ 3,990 นะคะรีวิววันนี้ส่งฟรีให้ค่ะวันนี้ส่งฟรีให้วันนี้เอาโปร ร่วมกับพี่โก๊ตเขาไปเลย <laughs> ร่วมกับป้ายโก๊ตไปเลยแม่ วิพี่พลอยขอใส่ไม้ตัวสวยๆให้ดูนะ
รุ่น1,800เปิดในไลฟ์อีกไหมคะ
รุ่น 1,800 เดี๋ยวรอนะพี่นะรุ่น 1,800 เดี๋ยวพลอยเอามาเปิดให้อีก 239G กะหนูไปเบิกมาลูกนึงไป 239G KR 239G เดี๋ยวหนูเปิดให้ดูในไลฟ์อีกพี่นะคะถ้าเกิดแบบพี่สาวไม่ซีเรียสตัวยาวอ่ะพลอยก็แนะนำให้เอาไปนะอาจจะเบิ้ลไปสักประมาณ2ลูก3ลูกก็ได้เอาไปคัดเนาะคัดตัวสั้นทำราคาคัดตัวยาวขายเป็นตัวยาวก็อีกราคาหนึ่งก็ได้นะคะอันนี้ประมาณกี่ตัวถ้ารุ่นนี้45โลหนูได้อยู่ประมาณ70-80ตัวค่ะประมาณนี้ลูกค้า70กว่าตัว80ตัวประมาณนี้นะคะพี่เพราะว่ามันได้ไซส์ใหญ่ค่อนข้างเยอะอ่ะลูกค้า มันได้ไซส์อกใหญ่ค่อนข้างเยอะคือใส่คลุมผู้หญิงก็เป็นแบบแนว oversize ได้เลยอ่ะพี่นะคะราคาดีนะได้เกรดประมาณนี้ลูกค้าใช้ได้เกือบทุกตัวอาจจะมีตำหนิที่ต้องเจอก็คือพวกกระดุมหลุดบ้างอะไรบ้างพวกกระดุม มุกกระดุมเวอร์อ่ะ <laughs> จะชอบหลุดไม่รู้เป็นอะไร นะหลีกหนีไม่พ้น แม่ ของแพนด้าก็ล่ารอของแพนด้าก็น่ารอของแพนด้าก็เล่นได้นะลูกค้าฝากไว้ผ่าหน้าปีนี้มาแรงจริง มาแรงมาแรง กระแสดีอันนี้จะเป็นงานถักนะว้าย กระดุมเป็นหัวใจเนี่ยพอเป็นสีดำแล้วอยู่ใกล้จอไม่ได้เลยถอยหลังมาก่อน <laughs> รอดูงาน1,800ค่ะได้เลยได้เลยเดี๋ยวพลอยเปิด1,800ให้ดูลูกหนึ่งลูกค้านะอันนี้ก็คือลองสุ่มมาให้ดูเลยนะพี่ลองสุ่มมาให้ดูเลยเพราะว่า พวกงานเกาหลีกระสอบจะทึบจะมองไม่ค่อยเห็นชั้นผ้าหรือว่าเห็นทรงข้างในหรอกนะถ้าลูกค้าเปิดไปแล้วได้ประมาณไหนก็ลองดูรีวิวนะแม่นะ ลองดูรีวิวดู1,800แนะนำว่าให้เบิ้ลไปนั่นแหละพี่กำลังดี นะคะตัวยาวก็จะขายราคาเท่าไหร่ได้อะมันได้ประมาณ100กว่าตัวเหมือนกันเนาะ100กว่าตัวหนูก็ตี1,800อะแม่หนูขายขาดทุนให้เลย หนูขายขาดทุนให้เลยลูกค้า หารซักถ้า150ตัว ตัวละ12 บาทแม่อุ้ยนี่ก็สวยนะนี่ก็สวยนะ เนี่ยอันเนี้ยรุ่นเนี้ยจะติดสีพื้นด้วยนะลูกค้า ติดสีพื้นด้วยนะคะแล้วก็จะมีพวกกระดุมงานกระดุมแบบนี้กระดุมแบบน่ารักกระดุมยาวๆ 3,990 ลูกรีวิวส่งฟรีรหัส CF ลูกนี้ค่ะ
งองู20ค่ะ
งองู20ค่ะกระดุมเวอร์มากงองู20ค่ะพี่สาว งองู20อ่ะสีเขียวสวย ลูกใหม่อ่ะ
งองู22
งองู22ค่ะลูกค้าเอาก้อนใหม่งองู
สีชมพูขายแล้วนะคะ
22รีวิวไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะส่งฟรีให้เลยพี่ ลูกรีวิวก้อนรีวิวอกใหญ่นะ ทรงขอบน่ารัก ใครเอาก้อนใหม่งองู22นะคะพี่อุ้ยชอบสีฟ้าตัวนี้จัง มันตัวมันใหญ่อะแล้วมันเป็นตัวสั้นใส่แบบ ใส่ตัวแบบโค้งๆแล้วเป็นแบบใส่เดี่ยวข้างในน่ารักตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารัก
ตัวนี้น่ารัก
อุ้ ย ครอบ ซูมกระดุม แม่สวยสวย อันนี้จะเป็นไม่ติดตัวทรงโค้ดเลยนะคะเดี๋ยวเอาตัว1,800มาให้ดูด้วยลูกค้า หรือซื้อคู่กันก็ได้นะ ซื้อรุ่นพรีเมียมอันนี้ใช่ไหมหนึ่งรุ่นหนึ่งลูกแล้วก็ซื้อรุ่น1,800อ่ะ เอารุ่น1,800เกาหลีไปด้วยก็ได้รุ่น1,800เกาหลีเขาก็จะเป็น feel แบบ
มีแบ่งไหมคะแบบ
ยาวบ้างอะไรบ้าง
มือใหม่เพิ่งขาย
ตอนนี้พี่ลาลิตาถ้ารุ่นแบ่งอะค่ะ จะมีเป็นรุ่นสเวตเตอร์ไหมพรมนะ ถ้ารุ่นแบ่ง ถ้ารุ่นจัดเซตนะ หนูจะมีจัดเซต ตัวเท่าไหร่วะ จัดเซตไหมพรม L72 อะจะมีเป็นรุ่นสเวตเตอร์ไหมพรมค่ะพี่แต่พลอยจำราคาไม่ได้ พี่ขา แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพลอยดูให้ก่อน คือถ้ารุ่นจัดเซตอะจะมีแต่รุ่นสเวตเตอร์ไหมพรมนะคะ ลูกค้า ถ้ารุ่นผ่าหน้าจะยังไม่มีเลย เพราะว่าผ่าหน้าไม่พอจริง ๆ ผ่าหน้าจะเป็นขายแบบยกลูกอย่างเดียวเลยค่ะ พี่สาว นะคะ
อุ้ยตัวนี้แรงมาก
อุ้ย อุ้ยสวยมากหนึ่งสองสามปุ้ง นี่โดนัลดักค่ะ โดนัลดักโดนัลนี่สับอิงเนี่ยโดนัล <laughs> งานปากงานปาก เอ้ยน่ารัก อันเนี้ยขึ้นงานหัวได้เลย อันเนี้ยจะอยู่ประมาณ 70-80 ตัวนะคะพี่ มันเน้นไซส์ใหญ่อะวิ่งงานปักแก อันนั้นก็ปักทั้งตัวเลยลูนซูม ซูมงานปัก เออโอ้โหไม้ไม่พอนะเนี่ย ตัวใหญ่มาก
สวยมาก
พี่ตัวโคตรใหญ่ มันจะออกสีพื้นด้วยนะแม่ นะคะ ออกสีพื้นออกประมาณแบบในรีวิวเลย มีลายด้วยสีพื้นด้วยนะคะ 3,990 สีพื้นก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยอันนี้ตัวนี้ก็จากกระสอบนี้เลยนะคะ สีพื้นแบบนี้ด้วยค่ะ แต่ว่าสวยจริง อุ๊ยเนาะดีใจเนาะ ได้รีวิวค่ะ สวยสวยจริง สวยจริง ลูกค้าก้อนใหม่ 3,990 นะคะ 3,990 ค่ะพี่ ไม่ติดทรงโค้ทตัวยาวนะ เนี่ย ก็คืออันนี้ไซส์ใหญ่ ๆ เลย ลูกค้ามันจะอยู่แค่ประมาณ 70-80 ตัวประมาณนี้แม่ ไซส์มันใหญ่ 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 พี่ขาย100 up ได้เลยนะคะ ปีเนี้ย งานหัวงานเนี่ยงานหัวแบบเนี้ยเก็บขุยนิดหน่อย ขึ้น100 up ได้เลยลูกค้า นะคะ พรีเมียมจริง สายเดี่ยวญี่ปุ่นยังไม่มีแบ่งเลยค่ะ ตอนนี้ที่มีแบ่งจะเป็นรุ่น สายเดี่ยวจีนสายเดี่ยวไหมพรมได้ไหมลูกค้า สายเดี่ยวไหมพรมมีแบ่ง 22 โล 1,800 ค่ะนะคะ แบ่ง 22 โลจะอยู่ที่ 1,800 สีแดงตัวนี้หน่อยนี่แดงได้สีแดงน่ารักอ่ะ สีแดงน่ารักอ่ะ สีแดงเหมาะกับคริสต์มาสมาก แต่ก่อนคริสต์มาสที่จะเป็นแหละฮาโลวีนสิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนนี้เดี๋ยวแต่งธีมผีมาไลฟ์สดแม่ ลูกค้าบอกโอ้ยไม่ต้องแต่งหรอกน้องแค่หน้าสดมาก็พอลูก <laughs> แค่หน้าสดมาก็พอลูก <laughs> ก็แค่หน้าสดมาแค่หน้าสดมาอะไรก็ลูกค้าก็ว่าเหมือนผีอยู่ <laughs> หยอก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  <laughs> สายเดี่ยวญี่ปุ่น1กิโล เอ้ย100กิโลนะคะ เดี๋ยวพลอยดูราคาให้ มันจะเป็นงานผ้ายืดนะลูกค้าสายเดี่ยว อุ๊ยตอนนี้ในกลุ่มอะฮิตมากเลยใช่ปะเป็นตัว C ของมังกี้อะของมังกี้ L7